ได้เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ เรียนรู้วิธีการต่างๆ ในการให้กำลังใจคนอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
หนูอยากให้พี่ๆทำอย่างนี้ต่อไปค่ะ มันดีมากๆ ดีที่สุดในโลกเลย
ทำโครงการนี้ต่อไปนะคะ หนูชอบมากและคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
อยากให้มีมาเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันดีมากแล้วก็ให้ประโยชน์กับหลายๆคนได้เยอะมากมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
จริงๆเราอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาก็ได้นะแต่เราต้องการคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็รับฟังเราพี่อยากให้เราวันนี้ก้าวออกไปนอกห้องนี้แล้วเราสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเพื่อนได้